3 เหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกข้อที่ 1 เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สวยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ดู ข้อที่ 2 ไมล์น้อยนะครับ ไมล์ 90,000 โลประวัติเข้าศูนย์ตลอด มี book service นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ คือเรื่องราคาของคันนี้นะครับ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 500,000 กับอีก 30,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงครับผม ได้รถปี 2017 เป็นตัว EL นะครับ สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกขจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 สภาพดีครับ วันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับ เราจะได้เป็นรถ Honda Civic FC ครับ รถปี 2017 เป็นรุ่น 1.8 เป็นตัว EL นะครับผมรถบ้านมือเดียวสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับไป ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกข้างใต้ครับผมโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight นะครับเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ 8064 ครับ สวยๆ เดิมๆ เลยนะครับคันนี้ ล้อแม็กเนี่ยมาจากโรงงานนะครับผมจะมาแบบนี้เลยนะครับของ Honda นะครับผมไซส์ยางตัวนี้ 215/55 R16 เป็นล้อแม็กขอบ 16 ยางได้ยางมิชลินนะครับ ยางเนี่ยได้ปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้นิดนึงนะ ยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 23 มองเห็นไหมครับแต่ยางเนี่ยผมมองว่าอีกสัก 3-4 ปีใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่ารถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับผมรถซื้อมาจอดนะครับคันนี้ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ ตัว EL ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ 1.8 EL เป็นเครื่อง 1,800 นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับ รุ่นนี้เติม E85 ได้เห็นไหมครับมีสติกเกอร์ E85 เติมได้หมดเลย 91 สห 95 สห E20 E85 นะครับ กุญแจมาครบ2ชุดนะครับจากโรงงานมีครบเลยนะครับ รุ่นนี้สามารถกดสตาร์ทที่รีโมทได้ด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทเขาจะเปิดแอร์ให้ด้วยเวลาเราจอดรถกินข้าวข้างทางเนี่ยเราจะได้ขึ้นมาบนรถแบบไม่ร้อนนะครับเวลาปลดล็อกนะครับผมกุญแจรุ่นนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับผมเอามือสวมลงไปเขาจะปลดล็อกให้เองนะครับแล้วเวลาเราล็อกเนี่ยเรากดปุ่มที่ปุ่มนี้นะ ค่อนข้างสะดวกเวลาใช้งานนะครับ เข้ามาสตาร์ทเลยเวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทกดปุ่ม Engine Start ตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ เรือนไมล์ก็จะสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคให้ดูเลขไมล์ครับ 93,597 กิโลครับผม 93,597 กิโลไมล์แท้ไมล์น้อยนะครับ มีประวัติที่เขาเข้าศูนย์มาด้วยนะครับอันนี้คือใบที่เขาเข้านะครับผมเข้ารอบต่อไป 100,000 กับอีก54 กิโลนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิด book service ให้ดู นะครับมี book service มานะครับ ประวัติเข้าศูนย์มี book service ก็คือรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับคันนี้ ออกมาวันที่ 12 เดือน 7 ปี 60 นะครับ ปี 2017 นะครับ อันนี้คือวันรับรถนะครับ อันนี้ที่เขาเข้าศูนย์มานะครับผม รอบแรก 9,000 โลเห็นป่ะ 9,000 โล 23,000 โลนะครับผม 42,000 โล 50,000 60,000 นะครับผม 80,000 นะครับ แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือที่เขาเข้ามาเลย แต่ว่าเขาน่าจะลืมเขียนลืมปั๊มนะ ล่าสุดก็นี่เลยที่มีใบอยู่เนี่ยนะครับ ล่าสุดก็คือเข้ามาตอน 90,000 กับอีก 54 กิโลเห็นป่ะ อันนี้ประวัติเข้าศูนย์ Honda นะครับผม มันเป็นใบของ Honda เห็นป่ะ คือรายละเอียดเข้าศูนย์เป๊ะๆเลยนะครับ โอเคครับผม ถุงลมคู่หน้าครับ ออปชั่นของเขาถุงลมคู่หน้าด้านคนขับด้านคนนั่งนะครับผม เบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ พวงมาลัย multifunction ครับผม ด้านซ้ายมือปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงครับผม เปลี่ยนโหมดของเขานะครับผม มีรับสายบลูทูธด้วยนะครับ ด้านขวาจะเป็น cruise control ล็อกความเร็วรถเวลาเดินทางไกลนะครับผม แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบก้านตรงนะครับผม เห็นป่ะ เบรกไฟฟ้าเบรกมือจะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผม เบรกจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยจะเห็นกล้องมองมุมต่ำด้านหลังนะครับ เห็นไหม ขับแล้วค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับผม ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจเวลาเราถอยรถนะครับ มีเบรกโฮด้วยนะครับผม มีช่องวางแก้ว 2 ช่องนะครับ แบบนี้เลย มีเก๊ะเสียบ USB ได้ช่องนี้นะครับ เห็นไหม โอเคเลยนะครับผม วิทยุก็มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับผม มีโหมดออโต้ให้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นองศานะผมบอกว่ากี่องศาแล้วมองเห็นปะ22 องศา 21 องศานะครับ เวลาปิดแอร์ก็กด off ตรงนี้นะครับผม ด้านซ้ายเป็นตัวโหมด off นะครับผม ด้านขวาเป็นตัวปรับโหมดออโต้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการปิดจอ อย่างเช่นขับกลางคืนแล้วแสบตาเรากดปุ่มนี้นะผม แบบนี้คือ dim แล้วก็ปิดจอนะครับผม dim ก็คือให้มันเบาลงนะครับผม ให้แสงเบาลงนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดดึงตรงนี้นะครับผม ถุงยังไม่แกะเลยนะเห็นปะ ฝากระโปรงท้ายรุ่นนี้เวลาเปิดกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดฝาท้ายนะครับ โอเคเลย สวยๆเลยนะครับผม เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ เห็นป่ะ เบาะไฟฟ้าด้วย เบาะหนังสีครีมนะครับ มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะผม สวยๆเดิมๆตัวนี้จะได้กระจกคู่หน้าเป็นออโต้นะผม กระจกไฟฟ้าคู่หน้าออโต้ มี central lock มีตัวล็อกกระจกครับผม ปรับกระจกหูช้างปรับพับได้นะครับ เห็นไหม สวยๆ ใสๆ รถบ้านมือเดียว รถบ้านสภาพดีนะครับ เบาะหนังสีครีม ตัวรถสีดำ เบาะกลางนะผม ตรงกลางเนี่ยเป็นที่เท้าแขนนะผม ตรงกลางเป็นที่เท้าแขน มีช่องวางแก้ว2ช่องนะครับ เห็นไหม โอเค มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะผมค่อนข้างกว้างอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เห็นไหม สวยๆเดิมๆครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบด้านหลังฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ ด้านหลังฝั่งขวานะผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูยางอะไหล่นิดนึงครับ เช็คอุปกรณ์กันนิดนึงว่ามีมาหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ แม่แรงบล็อกล้อนะครับผมตัวลากจูงยางอะไหล่มีมาซีลด้านใต้เห็นไหมซีลสีเนื้อเนี่ยอันนี้คือรถของเขาคือเดิมนะครับรถไม่มีโดนชนไม่มีอะไรเลยนะครับ ประวัติดีรับประกันตัวรถนะครับผมตรวจเช็คเจอโดนชนยินดีซื้อคืนเต็มราคานะครับผมตรวจเช็คเจอเลขไมค์กรอยินดีซื้อคืนเต็มราคานะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเปิดให้ดูคือรายละเอียดคือเป๊ะเลยนะครับผม โอเคเลย ชึบอ่ะ มาดูห้องเครื่องกันครับ สวยสวยเดิมๆรถบ้านมือเดียวเนี่ย มันจะได้ความสดได้ความจริงแบบนี้นั่นเองนะครับตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 1,800นะครับผมตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เห็นปะ บาร์โค้ดเครื่องเนี่ยเห็นปะยังชัดเจนอยู่เลยนะเห็นไหม ตัวเครื่องเนี่ยเห็นไหม เรียบๆนิ่งๆเลยนะครับผมใสๆเลยอ่ะ ไม่มีน้ำมันอะไรหยดเยืดคราบเพิ่มไม่มีอะไรเลยนะใสๆเลยเห็นปะ โอเคครับหัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับเห็นไหม ชิ้นแก้มสวยเดิมเช่นกันนะครับเห็นไหม คานหน้าฝากระโปรงมีมอกสติกเกอร์นะครับผมอยู่ครบเลยฝาหน้าก็คือเดิมๆนะครับ ชิ้นแก้มฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหม สวยๆเดิมๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็ สรุปรายละเอียดนะครับผมสรุปรายละเอียดกันนิดนึงสำหรับคันนี้มีกล้องหน้า มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับ จากเจ้าของเดิมคือใช้มาแบบนี้เลยนะครับสรุปรายละเอียดกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ Honda Civic FC นะครับผมเป็นเครื่อง 1.8 เป็นรุ่น EL นะครับผมเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,800 รถบ้านมือเดียวรถปี 2017 นะครับสวยๆเดิมๆประวัติศูนย์นะครับผม มีสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยก็จะมี daylight ติดนะครับมีไฟตัดหมอกมีไฟโปรเจคเตอร์กุญแจผมมีให้ครบเลยรุ่นนี้จะมีปลดโหมดตัวนี้ด้วยเห็นปะมีกดปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นรูปวงกลมเนี่ยอันนี้คือเป็น option สำหรับกดสตาร์ทรถนะครับผม option นี้คือผมค่อนข้างชอบเวลาเราไปจอด กินอาหารข้างทางจอดกินส้มตำข้างทางแบบนี้รถมันจะร้อนใช่ไหมครับสมมติเรานั่งกินมาสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงอย่างเงี้ย เราสามารถกดสตาร์ทก่อนที่จะเข้าไปในตัวรถนะครับผมกดสตาร์ทก่อนที่จะเข้ารถสัก5นาทีนะครับผมรถเขาจะสตาร์ทคือเขาจะล็อกรถนะล็อกรถแล้วเขาก็จะสตาร์ทแอร์ก็จะทำงานนะครับเวลาเราขึ้นรถเราก็จะสบายนะครับเราจะรู้สึกไม่ร้อนไม่อบนะครับ option นี้เป็น option ที่ดีสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมส่วนตัวผมชอบ option นี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ Civic FC ทำมาได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการดีไซน์ของเขามันยังค่อนข้างเป็นรถที่ทันสมัยยังเป็นรถที่วัยรุ่นอยู่นะครับได้รถ ค่อนข้างสภาพดีนะครับราคาก็ไม่แรงราคาคันนี้อยู่ที่ 500,000 กับอีก 30,000 บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อเงินสดจ่ายยอดนี้ 530,000 บาทผมมีรถพร้อมเล่มทะเบียนเลยนะครับรถมือเดียวนะครับผมแล้วก็ สำหรับลูกค้าที่เข้าไฟแนนซ์ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมเรามีบริการส่งรถได้ทั่วประเทศไทยส่งให้ฟรีหน้าบ้านเลยนะครับ เรามีบริการส่งฟรีนะครับ ยอดดาวยอดผ่อนปรึกษากันได้ถ้าไม่ดาวผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับผมแต่ถ้าดาวมายอดกู้ลดลงยอดผ่อนจะลดลงตามนะผมปรึกษายอดดาวยอดผ่อนได้นะครับจะสดจะผ่อนได้ทั้งหมดนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมได้รถบ้านสภาพดีรถบ้านมือเดียวสวยเดิมนะครับไมล์น้อยไมล์แท้นะครับราคาไม่แพงราคาไม่แรงโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผมสวัสดีครับ